สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือรายการ KTFC Man of the Match ครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เกมที่เสมอกับ ASSUMPTION UNITED ครับ แฟนคลับของเราโหวตให้ครับ เอกพลนามมุนตรีครับ เป็น Man of the Match ประจำสัปดาห์ครับ สวัสดีครับพี่โดครับ
สวัสดีครับ
Chris Power Thailand.
โดแฟนคลับโหวตให้หลายครั้งแล้วเบื่อยัง
ก็ไม่เบื่อนะครับ ก็ในสนามก็ต้องทำเต็มที่ทุกแมตช์นะครับ คือผลออกมายังไงแล้วก็เต็มที่กับมันทุกครั้งที่ได้รับใช้สโมสรที่เราได้มาสวมเสื้อเขาลงเล่นนะครับผม
เกมนี้พี่โดเนี่ยสตาร์ทเป็นตัวสำรองครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยที่เรายังไม่ได้ลงเนี่ยเราเห็นเพื่อนร่วมทีมเล่นเนี่ย เรานั่งคิดอะไรอยู่เราจะได้ลงไหมหรือว่าเราจะไม่ได้ลง
ก็คิดครับว่าน่าจะได้ลงแต่อาจจะใช้ตอนจังหวะตอนไหน แต่ว่าก็ถือว่าได้ใช้ตั้งแต่ครึ่งหลังเลยพวกผมก็ถือว่าทำให้รูปเกมที่มันออกมาจากอึดอัด ก็ทำให้แบบมีรูปเกมที่มันหวือหวามากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ
ประตูที่ได้ในเกมนี้เนี่ยเป็นประตูของพี่โดครับทำให้กรุงธนบุรีมีแต้มกลับบ้านไปครับรู้สึกไงกับประตูสำคัญนี้
ก็ดีใจครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ไม่ได้เป็นที่ผมคนเดียวคือทุกคนช่วยกันเล่นช่วยกันทุ่มเทกับมันเพื่อที่จะ คว้าชัยชนะมาแต่มันก็เป็นผลเสมอ แต่ถือว่าไม่เสียหายครับ คือว่าเราไปทีมเยือนถือว่า ทำกันเต็มที่ทุกคนก็ช่วยกันเต็มที่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม
เคยสัมภาษณ์ไว้ว่าบอลถ้วยเนี่ยถ้ามีโอกาสอยากจับฉลากเจอกับทีมใหญ่ครับกลางสัปดาห์หน้าเราจะบุกไปเยือนสุพรรณบุรี FC ครับตรงนี้สมใจอยากหรือยัง
ก็ถือว่าโอเคครับ ก็คือเป็นทีมใหญ่นะครับ สุพรรณก็ซุปตาก็เยอะ เราก็ได้โอกาสจังหวะนี้ได้ไป โชว์ฝีเท้าให้รู้ว่ากรุงธนก็ไม่เคยน้อยหน้าใครนะครับ ในบอลถ้วยก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันเยอะๆนะครับ แมตช์นี้
แต่ว่าเกมหน้าครับเราจะบุกไปเมืองกาญก่อนฝากแฟนคลับตามไปที่จังหวัดกาญจนบุรีหน่อยครับ
ก็ฝากกองเชียร์ทุกคนนะครับ ก็แมตช์นี้เป็นแมตช์สำคัญ ถ้าเราชนะเราก็ได้ขึ้นหัวตารางอาจจะเป็นอันดับ1หรืออันดับ2เลยก็ได้ ก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ไปเชียร์กันมากๆครับพวกผมก็เต็มที่ที่จะทำ ในหน้าที่ของตัวเองให้ผลออกมาให้ดีที่สุดครับผม
Chris Power Thailand.
ครับผมและนี่ก็คือเสียงสัมภาษณ์ของเอกพลนามมุนตรีครับแนวรุกของทีมกรุงธนบุรี FC ครับวันนี้บุกมาสัมภาษณ์ถึงห้องของเจ้าตัวเลยครับ วันนี้ครับพวกเราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ